ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องโลกแห่งนิยายเสียง หากท่านชื่นชอบและอยากสนับสนุนให้เราทำเนื้อหาสนุกๆแบบนี้ต่อไป ทำได้โดยไม่กดข้ามโฆษณา และตอนนี้เรามี YouTube Membership สำหรับผู้ฟังที่ต้องการสนับสนุนเรา สมัครโดยกดที่ใต้คลิปได้เลย พิเศษผู้สมัครสมาชิกในระดับปรมาจารย์และสูงขึ้นไป ท่านจะได้รับสิทธิพิเศษเช่นการฟังนิยายก่อนใครและเนื้อหาพิเศษเฉพาะสมาชิกเท่านั้น รีบสมัครเลยอย่ารอช้า
ตอนที่ สี่สิบหก วิกฤตหมู่บ้านและเงามืดที่ซ่อนเร้น ซิงอีและเหยียนหลงเดินทางกลับหมู่บ้านที่เคยสงบสุขท่ามกลางแสงแดดอ่อนยามเช้า หมู่บ้านที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวากลับเงียบสงบอย่างน่าประหลาดสายลมพัดผ่านท้องนาอย่างอ่อนโยน แต่ในอากาศกลับมีกลิ่นไม่ปกติกลิ่นที่ซิงอีรู้ได้ทันทีว่ามันเป็นกลิ่นของโรคร้าย ที่นี่มีบางอย่างผิดปกติซิงอีพูดเบาๆพลางมองไปรอบๆหมู่บ้านเหยียนหลงก็รู้สึกเช่นเดียวกัน แต่ยังไม่ทันที่พวกเขาจะได้ค้นหาชาวบ้านคนหนึ่งวิ่งเข้ามาด้วยความตื่นตระหนก ท่านหมอหญิง ชาวบ้านร้องด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความกังวล มีคนป่วย หลายคนในหมู่บ้านล้มป่วยอย่างรุนแรงข้าไม่เคยเห็นอาการแบบนี้มาก่อน ซิงอีไม่รีรอเธอวิ่งตามชาวบ้านไปยังบ้านพักที่ถูกจัดเป็นพื้นที่รักษาผู้ป่วยที่นั่นเต็มไปด้วยคนป่วยที่นอนกระสับกระส่าย อาการของพวกเขาหนักหน่วงมีไข้สูงและผื่นแดงขึ้นตามร่างกายซึ่งเป็นอาการที่ซิงอีไม่เคยเห็นมาก่อน นี่มัน ไม่ใช่โรคทั่วไป ซิงอีพูดเบาๆขณะที่เธอตรวจสอบคนป่วยเหยียนหลงยืนอยู่ข้างๆคอยเฝ้าดูอย่างเป็นห่วงเราต้องหาสาเหตุของโรคนี้ให้เร็วที่สุด ซิงอีใช้ความรู้ทางการแพทย์สมัยใหม่ผสมผสานกับสมุนไพรโบราณในพื้นที่เธอพยายามค้นหาวิธีรักษา แต่ทุกครั้งที่เธอคิดว่าเจอวิธีที่ถูกต้องอาการของคนป่วยกลับแย่ลงโรคนี้แพร่กระจายอย่างรวดเร็วเธอพึมพำขณะที่เหยียนหลงก้าวเข้ามาใกล้ เจ้าคิดว่าโรคนี้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติหรือไม่เหยียนหลงถามน้ำเสียงของเขาแฝงไปด้วยความสงสัย ซิงอีหันมามองเหยียนหลงก่อนจะส่ายหัวข้าไม่แน่ใจ แต่มันเร็วเกินไปที่จะเกิดขึ้นเอง และอาการของผู้ป่วยก็ดูเหมือนถูกกระตุ้นด้วยสิ่งบางอย่าง เหยียนหลงขมวดคิ้วถ้าเช่นนั้น เราอาจกำลังเผชิญกับศัตรูที่ซ่อนตัวอยู่ ระหว่างที่ซิงอีรักษาผู้ป่วย เหยียนหลงเริ่มสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับสาเหตุของโรคเขาเดินสำรวจหมู่บ้าน คอยเฝ้าสังเกตทุกสิ่งที่อาจเป็นเบาะแสจนกระทั่งเขาได้พบร่องรอยที่น่าสงสัยชายผู้หนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นคนธรรมดาแต่กลับมีท่าทางลับๆล่อๆเมื่อพบเหยียนหลงเขารีบหลบซ่อนตัวในซอยเล็กๆเหยียนหลงรีบติดตามชายคนนั้นเขาแอบเฝ้าดูจนกระทั่งชายลึกลับนั้นเดินไปยังโรงนาหลังหนึ่งที่อยู่ห่างไกลจากหมู่บ้าน เขามองดูอย่างระมัดระวังและเห็นว่าภายในโรงนามีสมุนไพรบางชนิดที่ใช้ในการผลิตยาพิษ เจ้าไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาเหยียนหลงกล่าวขณะเดินออกมาจากที่ซ่อนชายลึกลับหันมามองด้วยสีหน้าตกใจ ก่อนจะพยายามหนีแต่เหยียนหลงไม่ปล่อยให้เขาหลุดมือเขาไล่ตามและใช้วิชาตัวเบาเข้าประชิดตัวชายคนนั้นได้อย่างรวดเร็ว เจ้ากำลังวางยาพิษชาวบ้านใช่หรือไม่ เหยียนหลงถามด้วยน้ำเสียงที่เด็ดเดี่ยว ชายลึกลับพยายามจะตอบโต้แต่เหยียนหลงยื่นดาบไปที่คอของเขาทำให้เขาจำเป็นต้องสารภาพ ข้าถูกส่งมาเพื่อวางแผนนี้ มันเป็นแผนของเงามืด ชายคนนั้นพูดอย่างหวาดกลัว เงามืดต้องการทำให้หมู่บ้านนี้ล่มสลายพวกเขารู้ว่าเจ้ากำลังค้นหาความลับของดาบ พวกเขาต้องการหยุดเจ้า หลังจากได้ข้อมูลจากชายลึกลับเหยียนหลงรีบกลับไปหาซิงอีพร้อมเล่าเรื่องราวที่เขาได้รู้ให้ฟังซิงอีขมวดคิ้วรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ลึกซึ้งและซับซ้อนกว่าที่เธอคิด ดูเหมือนว่าเรากำลังเผชิญกับแผนการที่ใหญ่กว่าที่เราคิดซิงอีกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม เงามืดไม่เพียงแต่ต้องการทำลายหมู่บ้านพวกเขายังต้องการทำลายความหวังของผู้คนอีกด้วย เหยียนหลงพยักหน้าเราต้องรีบจัดการกับแผนนี้ก่อนที่มันจะสายเกินไป แต่ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นจากบ้านพักผู้ป่วยซิงอีและเหยียนหลงรีบไปยังที่เกิดเหตุและพบว่ามีชาวบ้านคนหนึ่งล้มลงต่อหน้าพวกเขา อาการของเขาแย่ลงอย่างรวดเร็วซิงอีพยายามช่วยเขาแต่พิษนั้นกลับรุนแรงเกินกว่าที่เธอจะรับมือได้ พวกเขารู้ว่าเรากำลังพยายามรักษาและพวกเขากำลังเร่งกระจายพิษนี้ซิงอีพูดด้วยความตื่นตระหนกขณะที่เหยียนหลงจับดาบแน่น เราต้องหาวิธีหยุดพวกเขาให้ได้ ก่อนที่ทุกอย่างจะพังทลาย จบตอนที่ สี่สิบหก ตอนที่ สี่สิบเจ็ด แผนการเจรจาและพันธมิตรที่เปราะบาง หลังจากเหตุการณ์การล้มป่วยของชาวบ้านคนล่าสุดซิงอีและเหยียนหลงต่างรู้สึกถึงความเร่งด่วนในการแก้ไขวิกฤต ซิงอีเริ่มสังเกตเห็นอาการของผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นแม้เธอจะพยายามหาทางรักษาด้วยความรู้จากยุคปัจจุบันแต่พิษที่แพร่กระจายอยู่ในหมู่บ้านนี้มีลักษณะซับซ้อนเกินกว่าจะเข้าใจได้ในทันที ขณะเดียวกันเหยียนหลงซึ่งได้รับข้อมูลเกี่ยวกับแผนการของกลุ่มเงามืดกำลังไตร่ตรองถึงแผนต่อไปในจิตใจของเขา เงามืดไม่ใช่เพียงศัตรูธรรมดาแต่เป็นกลุ่มที่มีอำนาจทั้งทางการเมืองและสังคมหากพวกเขาควบคุมพิษและแทรกแซงในหมู่บ้านได้เหยียนหลงรู้ดีว่าสถานการณ์จะยิ่งเลวร้ายขึ้น เราต้องเจรจากับคนที่อยู่เบื้องหลังเหยียนหลงกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นแต่เราต้องใช้กลยุทธ์ที่จะทำให้พวกเขาคิดว่าเรารู้ทุกอย่างแล้ว ซิงอีมองหน้าเหยียนหลงแต่เจ้าคิดว่าเราจะไปเจรจากับใครพวกเงามืดไม่ได้เปิดเผยตัวเอง พวกเขายังซ่อนอยู่ในเงามืดไม่ว่าเราจะพยายามหาข้อมูลอย่างไรเราก็ยังไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของพวกเขา เหยียนหลงนิ่งคิด มีคนที่เรายังไม่ได้สืบหา ขุนนางลู่ผู้ซึ่งมีอำนาจในราชสำนักและมีความสัมพันธ์ลับกับเงามืดเราต้องเข้าหาเขาเพื่อค้นหาความจริง เมื่อซิงอีและเหยียนหลงมาถึงบ้านของขุนนางลู่พวกเขาได้รับการต้อนรับด้วยความเย็นชา ขุนนางลู่ไม่ใช่คนที่ง่ายต่อการเข้าหาเขามักจะมีความลับมากมายและไม่เคยแสดงเจตนาที่แท้จริงเหยียนหลงจึงต้องใช้ความคิดและไหวพริบในการเข้าหาขุนนางลู่อย่างรอบคอบ ท่านขุนนางลู่ ข้ามาที่นี่เพื่อขอคำแนะนำจากท่านในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพิษที่แพร่กระจายในหมู่บ้าน เหยียนหลงกล่าวอย่างเป็นทางการน้ำเสียงของเขาแฝงด้วยการเคารพแต่ก็แฝงความหมายลึกซึ้งขุนนางลู่หรี่ตาและมองเหยียนหลงด้วยสายตาสงสัย เหตุใดเจ้าถึงคิดว่าข้ามีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ขุนนางลู่กล่าวเสียงเรียบแต่แฝงไปด้วยการเย้ยหยัน ข้าเป็นเพียงขุนนางที่รับใช้ราชสำนักข้าไม่มีเหตุผลอะไรที่จะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องหมู่บ้านเล็กๆซิงอีที่ยืนอยู่ข้างหลังเหยียนหลงรู้สึกได้ถึงความไม่ชอบมาพากลในน้ำเสียงของขุนนางลู่เธอจับตามองทุกอิริยาบถของเขาขณะที่เหยียนหลงยังคงยืนด้วยท่าทีสงบ ข้าเชื่อว่าท่านมีเหตุผลส่วนตัวเหยียนหลงพูดชัดเจน แต่ไม่ได้ใส่ความก้าวร้าวในน้ำเสียง ท่านเป็นบุคคลสำคัญในราชสำนักผู้ซึ่งสามารถควบคุมสถานการณ์หลายๆอย่างได้ข้าเพียงต้องการความร่วมมือจากท่านในการปกป้องผู้คนในหมู่บ้านนี้ ขุนนางลู่หัวเราะเสียงเบาความร่วมมือเจ้าคิดว่าข้าจะร่วมมือกับเจ้าหรือ ในขณะที่การเจรจาดำเนินไปซิงอีเริ่มสังเกตเห็นบางอย่างขณะที่ขุนนางลู่กำลังพูดคุยกับเหยียนหลงมือของเขาสั่นเล็กน้อยและรอยเหงื่อเริ่มปรากฏขึ้นที่หน้าผากราวกับว่าเขากำลังปกปิดบางสิ่งอยู่ ข้าเข้าใจว่าเจ้าอาจไม่ต้องการร่วมมือกับเราในตอนนี้เหยียนหลงพูดต่อด้วยน้ำเสียงเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยแผนการแต่ข้าเชื่อว่าเจ้าก็ไม่ต้องการให้เรื่องราวนี้แพร่กระจายไปในราชสำนักใช่หรือไม่ ขุนนางลู่หยุดนิ่งสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อยแต่เขายังคงไม่ยอมแพ้ข้าไม่เข้าใจว่าเจ้ากำลังพูดถึงเรื่องอะไร ท่านไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกอย่างในตอนนี้ซิงอีพูดขึ้นพร้อมกับยิ้มเล็กน้อย แต่ท่านควรเข้าใจว่าข้ารู้ว่าโรคนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญและท่านมีส่วนเกี่ยวข้องกับมันอย่างแน่นอน ขุนนางลู่กัดฟันด้วยความโมโห แต่เขารู้ดีว่าทั้งสองคนไม่ใช่คนธรรมดาที่เขาจะต่อรองด้วยง่ายๆเขาหันหลังให้กับซิงอีและเหยียนหลงพร้อมกับกล่าวด้วยเสียงท้าทายเจ้าคิดว่าเจ้าจะสามารถหยุดข้าได้หรือพวกเจ้ามาช้าเกินไปแล้ว แผนของข้ากำลังเดินหน้าไปอย่างที่ข้าต้องการ เหยียนหลงมองซิงอีทั้งคู่รู้ดีว่าขุนนางลู่คือเบาะแสสำคัญในการหาตัวผู้บงการอยู่เบื้องหลังแต่ก็รู้เช่นกันว่าเขาไม่ง่ายที่จะจัดการ หลังจากออกจากบ้านขุนนางลู่ซิงอีและเหยียนหลงเริ่มวางแผนต่อไป พวกเขารู้ดีว่าเงามืดกำลังเคลื่อนไหวอย่างหนักและมีคนในราชสำนักที่เกี่ยวข้องการจัดการปัญหานี้ต้องใช้ทั้งกลยุทธ์และความรอบคอบ เราต้องรีบหาตัวผู้ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดก่อนที่พวกเขาจะลงมือเพิ่มเติมซิงอีกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดพิษในหมู่บ้านกำลังแพร่กระจายอย่างรวดเร็วเราไม่มีเวลาเหลือมากนัก ข้าจะจัดการทางด้านราชสำนักและเจ้าจะต้องหาทางรักษาผู้คนในหมู่บ้านเหยียนหลงกล่าวอย่างมั่นใจแต่อย่าลืมว่าขุนนางลู่ไม่ใช่ศัตรูเพียงคนเดียวที่เราต้องเผชิญ ท่ามกลางความเงียบงันซิงอีและเหยียนหลงรู้ดีว่าพวกเขากำลังเผชิญกับศัตรูที่ลึกล้ำ ศัตรูที่ใช้ทั้งพลังการเมืองและพิษเพื่อควบคุมโลกนี้การต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดแต่เป็นการต่อสู้เพื่อปกป้องสมดุลในโลกนี้ จบตอนที่ สี่สิบเจ็ด ตอนที่ สี่สิบแปด เงามืดในราชสำนักและการตัดสินใจที่สำคัญ หลังจากที่ได้พบกับขุนนางลู่ซิงอีและเหยียนหลงรู้สึกถึงความกดดันที่คืบคลานเข้ามา การที่ขุนนางลู่ไม่ปฏิเสธความเกี่ยวข้องในการแพร่กระจายพิษทำให้ทั้งสองคนเข้าใจว่าแผนการที่ซับซ้อนนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ มันถูกวางแผนไว้อย่างละเอียดและมีผู้สนับสนุนที่แข็งแกร่งอยู่เบื้องหลัง ข้ารู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับหมู่บ้านเพียงอย่างเดียว ซิงอีกล่าวขณะเดินกลับจากบ้านของขุนนางลู่ มันต้องมีอะไรที่ใหญ่กว่านี้ เหยียนหลงพยักหน้าข้าเห็นด้วยขุนนางลู่มีอำนาจในราชสำนักมากเกินกว่าจะสนใจหมู่บ้านเล็กๆเช่นนี้พิษที่ถูกปล่อยในหมู่บ้านอาจเป็นแค่การทดสอบหากเขาคิดจะทำอะไรที่ใหญ่กว่านั้น ทั้งสองเดินทางกลับไปที่หมู่บ้านขณะที่ซิงอีคิดหาวิธีรักษาผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นทุกวัน เหยียนหลงก็เริ่มวางแผนการเพื่อติดตามและตรวจสอบการเคลื่อนไหวของขุนนางลู่ในขณะเดียวกัน ซิงอีก็ไม่หยุดที่จะใช้ทักษะการแพทย์ของเธอเพื่อหาสมุนไพรที่สามารถใช้รักษาพิษนี้ ระหว่างที่ซิงอีกำลังรักษาผู้ป่วยเหยียนหลงก็เริ่มเดินทางไปยังวังหลวงเพื่อตรวจสอบข้อมูลภายในราชสำนัก เมื่อเขามาถึงวังเขาได้รับข้อมูลจากพันธมิตรลับที่คอยสนับสนุนพวกเขามาโดยตลอดพันธมิตรลับนี้ได้รวบรวมข้อมูลว่า ขุนนางลู่กำลังเตรียมการก่อรัฐประหารอย่างลับๆโดยมีเป้าหมายที่จะเข้าควบคุมอำนาจในราชสำนักทั้งหมด เขามีแผนจะลอบสังหารกษัตริย์พันธมิตรลับกระซิบบอกเหยียนหลงและพิษที่ถูกแพร่กระจายในหมู่บ้านนั้นเป็นเพียงการเบี่ยงเบนความสนใจ มันเป็นแค่การทดสอบ เหยียนหลงรู้สึกถึงความหนักหน่วงในใจเขารู้ว่าเวลาที่เหลืออยู่ไม่มากพวกเขาต้องหยุดแผนการนี้ก่อนที่จะเกิดความเสียหายใหญ่หลวง ในขณะเดียวกันซิงอีที่หมู่บ้านกำลังพบความยากลำบากในการรักษาผู้ป่วย สมุนไพรโบราณที่เธอใช้ได้ผลเพียงบางส่วนแต่ยังไม่สามารถรักษาได้อย่างสมบูรณ์จู่ๆหญิงชราคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเธอหญิงชรานี้เป็นชาวบ้านที่รู้จักกันดีว่าเป็นหมอพื้นบ้านเก่าแก่ เจ้าต้องใช้สมุนไพรที่อยู่ในป่าลึกหญิงชราพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งเรียบ มันเป็นสมุนไพรที่หายากและมีฤทธิ์ในการต้านพิษร้ายแรงแต่การจะหามันต้องเดินทางไปในดินแดนที่อันตราย ซิงอีฟังอย่างตั้งใจและตัดสินใจว่าเธอจะต้องออกเดินทางไปหาสมุนไพรนี้เพื่อช่วยชาวบ้าน เธอเริ่มเตรียมตัวออกเดินทางโดยวางแผนร่วมกับเหยียนหลงแต่การเดินทางครั้งนี้ไม่ได้ง่ายดาย การที่ต้องเข้าไปในดินแดนลึกลับซึ่งมีตำนานเกี่ยวกับวิญญาณและพลังที่คอยปกป้องสมุนไพรนี้ทำให้การเดินทางเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เจ้าต้องระวังหญิงชรากล่าวเตือนมีหลายคนที่พยายามจะได้สมุนไพรนี้แต่ไม่เคยมีใครกลับมา เหยียนหลงเดินทางกลับจากวังหลวงหลังจากได้ข้อมูลเกี่ยวกับแผนการของขุนนางลู่ เขาแจ้งซิงอีว่าการค้นหาสมุนไพรเพื่อรักษาพิษนั้นเป็นทางเดียวที่จะหยุดวิกฤตในหมู่บ้านได้ แต่ขณะเดียวกันเขาก็รู้ว่าการที่ซิงอีออกเดินทางไปหาสมุนไพรนั้นจะทำให้เธอตกเป็นเป้าหมายของขุนนางลู่และศัตรูที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืด ข้าจะไปกับเจ้า เหยียนหลงกล่าวด้วยความมั่นใจ ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าเดินทางคนเดียว ซิงอียิ้มเล็กน้อย ข้าไม่คิดจะปล่อยให้เจ้าหายไปเช่นกัน ทั้งสองออกเดินทางเข้าสู่ป่าลึกที่เต็มไปด้วยตำนาน เมื่อเข้าสู่ดินแดนที่ถูกปกคลุมด้วยหมอก ซิงอีและเหยียนหลงต้องเผชิญกับความท้าทายที่พวกเขาไม่เคยพบมาก่อนพลังลึกลับเริ่มทำงาน การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่การค้นหาสมุนไพรเท่านั้นแต่ยังเป็นการเผชิญหน้ากับพลังที่อยู่นอกเหนือการควบคุม ระหว่างทางพวกเขาพบกับปริศนาที่เกี่ยวข้องกับตำนานของสมุนไพรนี้ตำนานเล่าว่า สมุนไพรนี้ถูกปกป้องโดยวิญญาณที่เคยเป็นผู้ถือดาบแห่งแสงสว่างมาก่อนและผู้ที่ค้นหาสมุนไพรนี้ต้องผ่านการทดสอบของวิญญาณเหล่านั้น ท่ามกลางหมอกหนาที่ปกคลุมไปทั่วซิงอีและเหยียนหลงได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นมาจากด้านหลัง เมื่อพวกเขาหันไปก็พบกับชายลึกลับที่เคยติดตามพวกเขามาตลอดการเดินทางชายผู้นี้คือหนึ่งในสมาชิกของเงามืดที่ถูกส่งมาเพื่อหยุดพวกเขา พวกเจ้าคิดว่าการค้นหาสมุนไพรนี้จะง่ายหรือชายลึกลับกล่าวพลางหัวเราะเสียงเย้ยหยันข้าจะไม่ปล่อยให้พวกเจ้ารอดออกไปจากที่นี่แน่นอน เหยียนหลงชักดาบออกมาซิงอีก็เตรียมตัวพร้อมรับมือแต่ทั้งสองรู้ดีว่าศัตรูในครั้งนี้ไม่ใช่ศัตรูธรรมดาพวกเขาต้องใช้กลยุทธ์และปัญญาในการเอาชนะ เสียงหมอกค่อยๆกระจายออกไปเผยให้เห็นป่าที่เต็มไปด้วยเงามืด และการเผชิญหน้ากับชายลึกลับที่อาจถือกุญแจสำคัญของความลับในครั้งนี้ จบตอนที่ สี่สิบแปด ตอนที่ สี่สิบเก้า เผชิญหน้ากับเงามืดและปริศนาของสมุนไพร หมอกหนาที่ปกคลุมป่าลึกลับเริ่มหนาขึ้นราวกับเป็นม่านที่ซ่อนความลับและความตาย ชายลึกลับที่ยืนอยู่ต่อหน้าซิงอีและเหยียนหลงนั้นเปี่ยมไปด้วยพลังที่น่ากลัวดวงตาของเขาวาววับด้วยความมั่นใจราวกับว่าเขาควบคุมสถานการณ์ได้ทุกอย่าง เจ้าสองคนคิดว่าการเดินทางมาที่นี่จะปลอดภัยหรือนี่คือดินแดนของเงามืดและไม่มีใครที่เข้ามาแล้วจะได้กลับไปชายลึกลับกล่าวเสียงเย้ยหยัน เหยียนหลงชักดาบออกมาโดยไม่รีรอข้าไม่กลัวเงามืดและเจ้าก็ไม่สามารถหยุดพวกเราได้ เขากล่าวด้วยเสียงมั่นคงดาบเงาของเหยียนหลงสะท้อนแสงหมอกขณะที่เขาก้าวขึ้นมาเผชิญหน้ากับศัตรู ซิงอีรู้ดีว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ง่ายศัตรูไม่ใช่เพียงผู้ที่มีฝีมือดาบเหนือชั้นแต่ยังมีความลึกลับของเงามืดที่แฝงอยู่ภายในป่า เธอจึงเตรียมพร้อมใช้ทักษะทางการแพทย์และพลังที่เธอมีเพื่อสนับสนุนเหยียนหลง การต่อสู้เริ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเงามืดที่เคลื่อนไหวรอบตัวศัตรูทำให้การโจมตีของเขาดูเหมือนจะมีพลังที่ไม่สามารถมองเห็นได้ เหยียนหลงใช้วิชาตัวเบาเพื่อตอบโต้การโจมตีที่รวดเร็วเขากระโดดหลบการโจมตีที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องดาบของเขาตวัดฟาดเงามืดที่ลอยมาขวางทาง ซิงอีไม่อยู่เฉยเธอเห็นว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การใช้กำลังหรือความเร็ว แต่ต้องใช้ความรู้ในการทำลายเงามืดที่แฝงอยู่เธอใช้สมุนไพรจากกระเป๋าที่พกติดตัวผสมผสานกับความรู้ทางการแพทย์ของเธอในการสร้างน้ำยาที่สามารถล้างพลังของเงามืดได้ เธอตะโกนเรียกเหยียนหลงใช้มันกับศัตรูเงามืดจะถูกลบล้าง เหยียนหลงรับน้ำยาจากซิงอีและพ่นน้ำยานั้นออกไปสู่เงามืดที่ล้อมรอบชายลึกลับผลลัพธ์ปรากฏขึ้นทันที เงามืดเริ่มแตกตัวและจางหายไปชายลึกลับที่เคยมั่นใจในพลังของเขากลับถูกล้อมด้วยความสับสน เจ้าคิดว่าการลบล้างเงามืดจะหยุดข้าได้หรือชายลึกลับหัวเราะเสียงดังแม้เงามืดจะเริ่มจางหาย แต่พลังของเขายังไม่หมดลงเขาก้าวเข้ามาด้วยความโกรธดาบของเขาพุ่งตรงเข้าหาเหยียนหลง เหยียนหลงรับการโจมตีด้วยดาบเงาของเขาแต่เขารู้สึกถึงพลังที่เหนือกว่าของศัตรู เขาใช้วิชาตัวเบาในการหลบหลีก แต่ชายลึกลับนั้นเก่งกาจในการคาดเดาการเคลื่อนไหว ซิงอีเห็นว่าเหยียนหลงกำลังประสบปัญหาเธอไม่ลังเลที่จะก้าวเข้ามาช่วย เธอใช้พลังการแพทย์ในการสร้างกรอบพลังรอบตัวเหยียนหลงทำให้การโจมตีของศัตรูช้าลงและไม่สามารถเข้าถึงตัวเขาได้ หลังจากการต่อสู้ที่ยาวนานและเหน็ดเหนื่อยในที่สุดชายลึกลับก็เริ่มอ่อนแรงลงแม้เขาจะพยายามยื้อเวลา แต่เงามืดที่เคยช่วยเขากลับไม่เหลือพลังอีกต่อไปซิงอีและเหยียนหลงใช้โอกาสนี้เพื่อจัดการศัตรูจนสิ้น ชายลึกลับล้มลงกับพื้นร่างของเขาเริ่มแตกสลายไปกับเงามืดที่เขาเคยควบคุมซิงอีและเหยียนหลงมองดูกันด้วยความโล่งใจแต่พวกเขารู้ดีว่านี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุด เจ้าคิดว่าเจ้าชนะแล้วหรือชายลึกลับพูดด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความท้าทาย สมุนไพรที่เจ้าค้นหานั้นอยู่ใกล้แค่เอื้อม แต่ผู้ที่ครอบครองมันไม่ใช่คนง่ายที่จะต่อกรด้วย คำพูดนี้ทำให้ซิงอีและเหยียนหลงต้องหยุดชั่วคราวพวกเขามองหน้ากันและรู้ว่ายังมีศัตรูที่แข็งแกร่งยิ่งกว่ากำลังรอพวกเขาอยู่ หลังจากการต่อสู้ซิงอีและเหยียนหลงเดินทางต่อไปยังส่วนที่ลึกที่สุดของป่า สถานที่ที่สมุนไพรซึ่งมีพลังรักษาอยู่ตามคำบอกเล่าของหญิงชราท่ามกลางความเงียบงันพวกเขาเริ่มสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างที่แฝงอยู่ในอากาศพลังที่ไม่เหมือนสิ่งใดที่พวกเขาเคยเผชิญมา นี่มันไม่ใช่เพียงแค่สมุนไพรธรรมดาซิงอีกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดมันมีพลังบางอย่างที่ปกป้องสมุนไพรนี้อยู่ เหยียนหลงมองไปข้างหน้าไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราจะต้องเผชิญข้าจะยืนเคียงข้างเจ้า ทั้งสองเดินเข้าไปในป่าลึกที่นั่นพวกเขาพบกับแสงสว่างอันลึกลับที่ส่องประกายออกมาจากพืชพันธุ์ที่ถูกปกป้องโดยพลังบางอย่าง ซิงอีรู้ได้ทันทีว่านี่คือสมุนไพรที่เธอค้นหาแต่ในขณะเดียวกันพลังลึกลับนี้ก็เริ่มก่อตัวขึ้นเป็นรูปร่าง ผู้ที่มองหาสมุนไพรนี้ต้องพิสูจน์ตนเองว่าคู่ควรเสียงลึกลับดังก้องไปทั่วป่าการทดสอบครั้งสุดท้ายกำลังเริ่มต้น จบตอนที่สี่สิบเก้า ตอนที่ห้าสิบการทดสอบแห่งป่าลึกลับและการค้นหาความจริง ท่ามกลางแสงสลัวในป่าลึกซิงอีและเหยียนหลงยืนประจันหน้ากับพลังลึกลับที่เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นรูปร่าง หมอกบางๆปรากฏขึ้นจากพื้นดินแผ่กระจายไปทั่วป่าราวกับม่านที่ปกปิดสิ่งลี้ลับ รูปร่างของชายในชุดคลุมยาวสีขาวปรากฏขึ้นท่ามกลางหมอก ใบหน้าของเขาเลือนลางแต่สายตาที่เต็มไปด้วยพลังและความลึกลับจ้องมาที่ทั้งสองอย่างแน่วแน่ ผู้ที่ปรารถนาจะครอบครองสมุนไพรต้องพิสูจน์ความคู่ควรของตน ชายในชุดคลุมกล่าวน้ำเสียงของเขาทุ้มต่ำและก้องกังวานซิงอีรู้สึกถึงความกดดันที่ถาโถมเข้ามาแต่เธอยังคงยืนหยัดด้วยความมุ่งมั่น เหยียนหลงมองชายในชุดคลุมด้วยสายตานิ่งเขาจับดาบเงาในมือแน่นพลางเตรียมพร้อมสำหรับการทดสอบใดๆก็ตามที่อาจเกิดขึ้น เจ้าต้องผ่านบททดสอบสามประการชายในชุดคลุมกล่าวต่อ และถ้าเจ้าผ่านมันไปได้ เจ้าจะได้ครอบครองสมุนไพรที่เจ้าปรารถนาแต่หากเจ้าล้มเหลวพลังของสมุนไพรนี้จะกลืนกินเจ้า ซิงอีและเหยียนหลงสบตากันพวกเขารู้ดีว่าการทดสอบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่พวกเขาก็ไม่มีทางเลือกหากไม่สามารถนำสมุนไพรนี้กลับไปได้ชาวบ้านที่หมู่บ้านก็จะล้มป่วยและอาจเสียชีวิต บททดสอบที่หนึ่งความกล้าหาญและการเสียสละ ทันใดนั้นดินใต้เท้าของทั้งสองเริ่มสั่นสะเทือนและพื้นดินก็แยกออกเผยให้เห็นหลุมลึกขนาดใหญ่ ในนั้นมีไฟลุกโชนขึ้นมาเสียงกรีดร้องของคนที่กำลังตกอยู่ในอันตรายดังก้องไปทั่ว เจ้าต้องกระโดดลงไปเพื่อช่วยคนที่กำลังจะถูกไฟกลืนกินชายในชุดคลุมกล่าวด้วยน้ำเสียงนิ่งเรียบ ซิงอีรู้สึกถึงความกลัวที่แผ่ซ่านเข้ามาแต่เธอก็ไม่รอช้าข้าต้องช่วยคนเหล่านั้น เธอกล่าวขณะที่เตรียมตัวกระโดดลงไปในหลุมไฟเหยียนหลงจับแขนเธอไว้เจ้าจะไม่รอดหากเจ้าลงไปคนเดียวข้าจะไปด้วยเขากล่าวด้วยความแน่วแน่ ทั้งสองคนกระโดดลงไปในหลุมไฟความร้อนที่แผ่ซ่านออกมาทำให้พวกเขาแทบจะไม่สามารถหายใจได้แต่พวกเขายังคงก้าวไปข้างหน้าขณะที่เสียงกรีดร้องดังขึ้นเรื่อยๆในที่สุดพวกเขาก็พบกับกลุ่มคนที่ถูกขังอยู่ในกรงเหล็กกรงนั้นกำลังถูกไฟลุกโชนพวกเขาต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรเพื่อช่วยคนเหล่านี้ ซิงอีใช้ความรู้ทางการแพทย์ของเธอในการสร้างน้ำยาที่สามารถดับไฟได้เธอใช้เวลาที่มีจำกัดในการเตรียมมัน ขณะที่เหยียนหลงใช้ดาบเงาของเขาในการตัดกรงเหล็กและพาผู้คนออกมาได้อย่างปลอดภัย หลังจากนั้นหมอกที่เคยปกคลุมเริ่มจางหายไปชายในชุดคลุมปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งเจ้าผ่านบททดสอบแรกแล้ว แต่ยังเหลืออีกสองบททดสอบ บททดสอบที่สองปัญญาและความเข้าใจ ชายในชุดคลุมสะบัดมือเบาๆพื้นที่รอบตัวเปลี่ยนแปลงทันที ทั้งสองพบว่าพวกเขาอยู่ในห้องขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยหนังสือโบราณและม้วนกระดาษมากมายข้างหน้าเป็นปริศนาที่ซับซ้อนอยู่บนกำแพง เจ้าต้องแก้ปริศนานี้ให้ได้เพื่อเปิดทางไปยังสมุนไพรชายในชุดคลุมกล่าว ซิงอีมองไปที่ปริศนามันเป็นข้อความที่เขียนด้วยตัวอักษรโบราณ ซึ่งต้องอาศัยทั้งปัญญาและความรู้ในการตีความ เธอเริ่มวิเคราะห์ข้อความแต่ละบรรทัดขณะที่เหยียนหลงเฝ้าดูด้วยความระมัดระวัง ข้อความนี้กล่าวถึงสมดุลของชีวิตและความตาย ซิงอีพูดขึ้น มันบอกว่าเราต้องเข้าใจธรรมชาติของการเสียสละและการฟื้นฟูการรักษาคนหนึ่งอาจหมายถึงการเสียสละคนอื่น เหยียนหลงขมวดคิ้ว แต่นั่นหมายความว่า เราต้องเลือกว่าจะรักษาใครหรือไม่ ซิงอีพยักหน้า นั่นคือการทดสอบของปัญญาการเข้าใจว่าบางครั้งเราต้องยอมรับความสูญเสียเพื่อที่จะรักษาสิ่งสำคัญ ในที่สุดซิงอีก็ไขปริศนาได้สำเร็จเมื่อเธอพูดคำตอบสุดท้ายประตูขนาดใหญ่ที่เคยปิดตายก็เปิดออกและทางเข้าสู่บททดสอบสุดท้ายก็ปรากฏขึ้น บททดสอบที่สาม หัวใจและการยอมรับ เมื่อทั้งสองก้าวเข้าสู่ห้องสุดท้ายพวกเขาพบกับสิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดในห้องนี้มีเงาร่างของคนที่พวกเขารักและคนที่เคยเสียสละเพื่อพวกเขาในอดีตปรากฏตัวขึ้น เจ้าต้องเผชิญกับความจริงในหัวใจของเจ้าเอง ชายในชุดคลุมกล่าว เจ้าอาจต้องเผชิญกับความผิดพลาดหรือความเสียสละที่เจ้าเคยทำและยอมรับมัน เงาร่างของคนที่ซิงอีรักมากที่สุดปรากฏขึ้นเป็นคนไข้ที่เธอไม่สามารถช่วยเหลือได้ในอดีต ซิงอีรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่เคยหลอกหลอนเธอมานานหลายปีความล้มเหลวในการรักษาชีวิตของคนที่เธอห่วงใย เหยียนหลงเองก็ต้องเผชิญหน้ากับความรู้สึกของตนเองเขาเห็นภาพของพ่อแม่ที่เสียชีวิตในสงครามและความรู้สึกผิดที่เขาไม่สามารถปกป้องพวกเขาได้ เจ้าต้องยอมรับว่าการสูญเสียเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และไม่มีใครสามารถควบคุมมันได้อย่างสมบูรณ์ ชายในชุดคลุมกล่าว ซิงอีและเหยียนหลงต่างผ่านบททดสอบนี้ด้วยความเข้าใจในหัวใจของตนเอง พวกเขารู้ว่าความล้มเหลวและความสูญเสียคือส่วนหนึ่งของการเติบโตและการยอมรับความจริงนี้ทำให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้น หลังจากผ่านบททดสอบทั้งสามชายในชุดคลุมยิ้มเล็กน้อย พวกเจ้าผ่านการทดสอบทั้งหมดแล้วสมุนไพรนี้เป็นของเจ้า เขาชี้ไปยังสมุนไพรที่เปล่งแสงอยู่ตรงกลางห้องซิงอีและเหยียนหลงเดินเข้าไปใกล้สมุนไพรและในที่สุดพวกเขาก็ได้ครอบครองสมุนไพรที่สามารถรักษาผู้คนในหมู่บ้านได้ แต่ก่อนที่ทั้งสองจะออกจากป่าชายในชุดคลุมกล่าวเป็นครั้งสุดท้าย แต่จงระวังผู้ที่ครอบครองสมุนไพรนี้จะต้องเผชิญกับศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าเดิม การทดสอบที่แท้จริงยังมาไม่ถึง คำพูดนั้นทำให้ซิงอีและเหยียนหลงรู้สึกถึงภัยคุกคามที่ยังไม่สิ้นสุดแม้พวกเขาจะได้สมุนไพรมาแล้วแต่การต่อสู้ที่แท้จริงกับเงามืดกำลังจะเริ่มต้น จบตอนที่ห้าสิบ